สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้เอ็ดก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เมืองหลวงของประเทศเยอรมันนะครับ ก็คือกรุง berlin ครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับว่ากรุง berlin ในฤดูใบไม้ร่วงจะสวยงามขนาดไหนครับ จะบอกว่าอากาศผีมาก คนก็ผีเพราะคนไม่ได้แต่งหน้าวันนี้ตื่นเช้า จะบอกว่าโรงแรมทำเลดีมากเลยนะครับ ขึ้นมาจากสถานี S-Bahn เนี่ยก็เจอเลย ที่สถานี Potsdamer Platz มันก็จะมีแบบซากของกำแพง berlin ในสมัยก่อนให้ดูนะ ไม่สูงนะครับเตี้ยๆประมาณนี้เองโรงแรมที่จะอยู่ก็คือ Ritz Carlton นะครับที่ berlin นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินก่อนเลย นี่นะครับ เดี๋ยวจะโชว์ห้องให้ดูนะครับ เป็นเอ่อ Deluxe King Room นะครับ ก็เข้ามาก็จะเจอกระจกนะครับที่หน้าประตู คือสไตล์เหมือน Marriott Ritz Carlton ก็จะเรียบๆหรูๆเข้ามาก็ชอบตรงที่กระจกมันหรูหราหมาเห่ามากเลยอะแล้วตรงดู bathtub เลย นี่คิดว่าแบบจะลงไปว่ายน้ำข้างล่างหรือจะอ่าน bathtub ตรงนี้ดี เพราะตรงนี้ก็แบบปังปุริเย่มาก มันใหญ่มาก คือของจริงจะบอกว่ามันใหญ่ ใหญ่กว่าที่เห็นนะครับ นี่นะครับ เวลาท่องเที่ยวไอ้ก็เพื่อเครื่องสำอางเท่านี้เอง เดี๋ยวบอกว่ากำลังจะออกไปทานร้านอาหารมิชลินหนึ่งดาวนะครับ เป็นร้านอิสราเอลนะครับ เป็นอิสราเอลคนอิสราเอลคนแรกที่ได้ดาวที่เยอรมันนะครับ ก็ชื่อร้าน Prism เราไปดูกันว่าจะปังขนาดไหน
Kousa is basically the Arabic cousin of the classical Italian uh, zucchini.
อืม อืม อา
It's uh, much shorter and with that much denser,
อืม
which solves for me one big zucchini problem that texturally wise zucchini has a tendency of
อื ม หวานมาก ซุปก็แบบเปรี้ยว คืออร่อยกำลังดี อันนี้ก็ wow factor ดีงามมาก Good morning ครับเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็เลยต้องสั่งอาหารเช้ามาทานในห้องนะครับ นี้ก็อยู่ที่ berlin นะครับ ก็ อากาศมันเลวร้ายมากก็เลยวันนี้เอ็ดคิดว่าจะเดินแถวแถวโรงแรมโรงแรมเอ็ดอยู่ตรง Mitte เลยนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปแถวแถวนั้นแหละเดินแถวแถวนี้ไม่ไปไหนไกลเนาะแล้วก็ เออมันก็สวยแล้วนะครับ berlin มันเป็น autumn แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามันประมาณไหนเนาะแต่ว่าเนี่ยไม่น่าเชื่อเนาะมันเป็น big city แต่ว่าตอนนี้เป็น risky area มันก็ไม่มีคนเลยนะครับถ่ายให้ดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ ตอนนี้ใบไม้มันก็เริ่มจะร่วงแล้วครับ เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วก็ จะตอนนี้มันเป็นหน้า autumn อยู่นะครับ มันก็จะเป็น winter อีก สองสาม เดือนเนี้ยมันก็จะร่วงลงหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็สวยเลยครับ แต่ว่า มันน่ากลัวมากตรงที่ berlin อ่ะมันปกติมันจะ busy มาก แต่ตอนนี้คือมันก็เงียบเหงามาก ไม่น่าเชื่อตรงเนี้ย คืออยู่ตรงกลางเมืองนะครับ ไอ้ตรงขวามือเอสนั่นน่ะ เห็นไหม มันคือแบบเป็น memorial ของพวกคนยิวที่ถูกฆ่าตายในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นนะครับ นี้เอ็ดดี้ก็อยู่ berlin นะครับ ตอนนี้อยู่ตรง Jew Murdered Memory นะครับ เป็นเหมือนที่ เป็นอนุสรณ์ที่ระลึกถึงชาวยิวที่ถูกฆ่าตอนสมัยฮิตเลอร์นะครับ ก็ เนี่ยก็ดูมันก็จะดูเงียบๆปกติอะ tourist มันจะเยอะมากนะครับ แต่ช่วงนี้มันก็ตอนนี้ berlin ก็เป็น risky area นะครับ ก็เลย คนนักท่องเที่ยวมันก็จะน้อยลงดูนะครับ มันก็จะแบบเป็นหินหินอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนหลุมศพสไตล์คนยิวเนาะก็ ถ้าใครอ่านประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เลยมาอย่างเงี้ยเขาก็โดนฆ่าทารุณอย่างแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็รุนแรงมาก มันก็เป็นคือตอนนี้คนเยอรมันก็เหมือน เหมือนขอโทษแล้วก็เหมือน pay the price for คนยิวที่ถูกฆ่าตายไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่ายังไงมันก็ทดแทนไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเอาจริง ๆ ก็เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วกันเนาะอย่าซีเรียสมาก ตอนนี้เอสอยู่ตรง Brandenburg Gate นะครับ ก็คือตรงข้ามกับประตูเนี้ยมันก็จะเป็น Adlon Hotel นะครับ ก็คือเป็นโรงแรม Adlon Kempinski โรงแรมที่เหมือน Grand Hotel ที่ดีที่สุดที่เป็นโอสกูของเยอรมันนะ ตอนแรกเอ็ดว่าจะมาพักที่นี่แต่ สไตล์การตกแต่งของห้องเนี่ยคือมันแบบแก่แก่ก็เลยแบบไม่ไหว แต่ว่าคือแบบพวกคนสำคัญระดับโลกระดับประเทศอะส่วนมากเวลามาพักที่ berlin ก็จะอยู่ที่ Adlon นะครับ แต่ข้างในคือมันแก่มากแต่เดี๋ยวถ้าเอ็ดมีเวลาอาจจะเข้าไปดื่มข้างในนะครับ แล้วก็location มันจะดีมากตรงข้ามกับไอ้ตรง โรงแรม Kempinski นะครับ มันจะเป็น Brandenburg Gate นะครับ เป็นประตูชัยของ berlin นะเป็นสัญลักษณ์ของ berlin ที่มีไอ Roman column เนี่ยครับ สิบสอง เสา มันสร้างมาตั้งแต่สมัยแบบ eighteenth century แล้วนะครับ ก็เป็นจุดที่เอ็ดไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันโดน bomb หรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเป็นประตูที่แบบ เหมือนยังอยู่ในสภาพ original อยู่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเพราะว่า berlin ก็จะโดน โดน bomb ราบเป็นหน้ากลองหมดแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ประตูเนี้ยก็ยังอยู่ก็ถือว่ายังเป็นสัญลักษณ์เหมือนเป็น Instagram แบบว่า spot ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว berlin เนาะก็ใครที่ได้มา berlin นะครับ ก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ บอกว่าอันเนี้ยคือถนนที่สำคัญที่เป็นแบบ tourist โคตร tourist spot ที่หนึ่งนะใน berlin เรียกว่า Unter den Linden นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือผีหลอกวิผู้ชายคนนั้นได้อยู่นะ เร็วมากเลยอะเจ๊สงสารร้านพวกนี้มากๆเลยอะเขาจะอยู่ได้ยังไงดูดิไม่มีมนุษย์เลยอะคือมันไม่มีนักท่องเที่ยวจริงๆอะ ใครที่ชอบมาซื้อของฝากหรือว่าชอบกินไอ้ขนม gummy bear ครับให้มาซื้อของยี่ห้อนี้มันจะแพงกว่าของเยอรมันพวก Haribo อะไรพวกนี้นะ แต่เอ็ดการันตีว่าอร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลย ควรมากๆใครมา berlin เนาะมันจะมีขายเฉพาะที่เมือง berlin นะครับที่ร้าน Ampelmann นะครับมีหลายสาขาใน berlin เท่านั้น only ครับเดินมาจากไอ้ Brandenburger Tor เรื่อยๆนะครับ มันจะเจอ Stadtbibliothek ก็คือเหมือนจะเป็นหอสมุดแห่งชาตินะครับ ประจำกรุง berlin นะครับ แล้ว ถ้าเดินตรงไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็น Travel Island มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Museum Island ที่มันจะแบบเออมีพวก museum Pergamon พวกอะไรเงี้ยจะอยู่ตรงนั้น แล้วก็ฮุมบงฮุมโบอะไรเงี้ยก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เราขอดูก่อนเราหน้าแหกเพราะมาหลายทีแล้วเอ็ดก็แบบไม่ได้เป็นสายแบบ heritage เท่าไหร่เนาะแต่พอจำได้อยู่ว่าแบบเออไอพวก เหมือนสิ่งสำคัญสำคัญของ berlin มันก็จะอยู่ตรง area นี้หมดเลยนะครับ รู้สึกว่าฮุมโบจะอยู่ซ้ายมือปะนี่เออเนี่ย มหาลัยฮุมโบนะนี่นะครับเราจะเข้าไปดูอันนี้นะครับเป็น exhibition ของ Middle Age นะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของ เอ่อ เยอรมนีนะครับ ตั้งแต่สมัยยุคกลางนะครับ จนถึง ตรงตอนที่กำแพง berlin ได้ล่มสลายลงนะครับ นี่นะครับเขาก็จะบอกประวัติย่อๆของเยอรมัน หรือว่ายุโรปยุคกลางนะครับ ก็ คนที่เกิดในตระกูลหรือทำอาชีพอะไร ก็จะอยู่ใน property นั้น แล้วก็ทำอาชีพนั้นจะมีการ classify คนในสมัยนั้นก็คือเหมือนในอินเดียเลยมีชั้นวรรณะนะครับ แล้วก็เกิดมาเป็นลูกชาวนาก็ generation ต่อไปก็เป็นทำนา อัตราการตายก็สูง อัตราการป่วยก็สูง แล้วก็ทุกอย่างก็ depending on ศาสนาคริสต์นะครับ หรือว่า by God ก็เออไม่น่าอยู่เลยเนาะสมัยก่อน <laughs> ไอ้สมัยนั้นชุดเกราะสมัยสุริโยไทยของเราก็มีเนาะ เออ เขาก๊อปปี้กันปะวะ หรือว่ายังไง คล้ายๆกันอยู่นะ เสื้อเกราะเฮ้ยกระบี่เยอะยุทธจักรมาก ใครเคยดูบ้าง นี่ของจริงนะครับ นี่ดูเลย ชุดเกราะสุริโยไทยนะครับ น้ำหนัก สิบถึงสิบห้า กิโลเขาวางให้แตะเลยนะครับ แต่เราก็ไม่ควรไปแตะเนาะ มันเป็นของแบบ World Heritage เนาะ แต่แบบดูใกล้ๆ แล้วแบบ detail แบบละเอียดละเอียด ดูดิ ก็ได้แรงบันดาลใจ Evening Gown Miss Universe ปีนี้ละ จะยาวไปไหน ถ่ายผู้ชายให้ดู น่ารักมาก จะบอก หันมาสิ ไม่ใช่มึงคนนี้ นี่ไม่น่าเชื่อ อันนี้แบบมันผลิตสมัย sixteenth century นะครับ ก็คือแขนปลอมอ่ะ เหมือนกษัตริย์เยอรมันสมัยนั้นนะโดนตัดแขนแล้วเขาผลิตไอ้ตัวเนี้ยมาแล้วแบบคือกดปุ่มได้แล้วก็แบบเลื่อนได้ประมาณหกระดับ <laughs> ดอกเลิศมาก กูยอม นี่นะครับ คุณมาร์ตินลูเทอร์กับภรรยาของเขานะครับ คือคุณแคทเธอรีนาเขามีลูกด้วยกันทั้งหมดหกคนนะครับ คุณมาร์ตินลูเทอร์นี่ก็เป็นศาสดาของศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์นะ มีความสำคัญมากเลยเกี่ยวกับเยอรมัน history เนาะ อันนี้ก็แปลกๆดีนะครับ เป็นแผนที่โลก สมัยก่อนคริสโตเฟอร์โคลัมบัสก็คือยังไม่มีทวีปอเมริกาอยู่บนแผนที่โลกเลย ก็แบบเออตลกดีเนาะ หน้าเยอรมันสมัยก่อนนะคะ ช่วยดูโฟกัสที่รองเท้าอีดอก ลูบูตองก็ต้องหนาวนะ ปังมากแม่ ดู costume ของ Queen of Hungary นะครับ เป็น Queen of Hungary แล้วก็บาติสลาวา แล้วก็พรากด้วยนะครับ อลังการมาก แล้วก็มีลูก สิบหก คน ตาย แม่วัวพันธุ์ดี นี่คือภาพวาดของ berlin สมัยก่อนนะครับ ประมาณ eighteenth century สวยงามมากเลยอ่ะ berlin โดมก็ยังอยู่นะครับถึงทุกวันนี้ ถ้าแบบมีโต๊ะทานอาหารอยู่ที่บ้านอย่างนี้ก็หลอนดีเหมือนกันเนาะ บอกว่าเอ็ดชอบพวก porcelain พวกนี้นะ แต่มันแพงมากเลยอ่ะ ดูดิ detail มันเป็นงานวาดหมดเลยนะครับ มงกุฎของเจ้าสาวนะคะ ดู detail งานละเอียดอ่อนมาก เฮ้ย นโปเลียนหล่อนะ costume แบบแรงมาก หน้าตาหล่อเหอะ ไอ้ bomb มันเนี่ยนะครับ เขาจะโยนออกจากเครื่องบินที่โจมตีนะครับ โดยมือของทหาร แล้วก็มีพลังทำลายล้าง ห้าร้อย กิโลเมตร อันนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะ เด้อหนึ่งใน tourist spot ใน berlin นะครับ ก็คือ berlin โดมนะครับ ข้างในก็จะเป็น รู้สึกว่าข้างในจะเป็น church นะ สวยมาก แล้วก็ตรงเนี้ยตรงซัมเมอร์จะมีพวกนักเรียนเนี้ยมานั่งแบบว่าดื่มนั่งอะไรกันเยอะมาก แต่ว่าพอโคโรนาแล้วใช่ไหมครับ ก็ social distancing เนาะ ก็จะเงียบๆนิดนึงนะครับ นี่ก็ตึกเก่าอะไรพวกเนี้ยจะอยู่แถวนี้หมดเลย แล้วรู้สึกว่า museum Pergamon Museum ก็อยู่แถวนี้นะครับ ก็เอออลังการ อันนี้เป็นของเก่าของ original นะครับ ถ้าใครมาเที่ยวช่วงซัมเมอร์มันจะแบบดีงามมากนะครับ โรแมนติกสุดๆ ใครอยากมา berlin แล้วไม่ไปแหล่งที่เป็น tourist มากๆ แนะนำมาเดินแถวนี้นะครับ มันจะเป็นช็อป high street ไม่ใช่ high end แต่ว่าก็เก๋ดีนะครับ เรียกว่า Hackescher Markt นะครับ ก็แถวสถานีนี้เลยนะ มาดู เขาเรียกว่า Rothenthurmstraße นะครับ มันก็จะเป็นแบบของเก๋ๆ คาเฟ่คาเฟ่ผับบาร์อะไรเงี้ยอยู่แถวนี้เยอะเหมือนกันลองมาเดินดูนะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ แต่แบบดูแบบ industrial น่ากลัวมากหลอน แต่ก็เก๋ดีกำลังจะเดินไปตามล่าร้านชีสเค้กที่อร่อยที่สุดในเมืองนะครับ recommended โดย Berliner ก็คือพี่ที่สนิทกันนะครับ ชื่อพี่โดมเขาแนะนำมา ชื่อร้านอ่า Princess Cheesecake นะ เขาบอกว่าน้องเป็น Princess น้องก็ต้องไปกินอ่าชีสเค้กที่ร้าน Princess Cheesecake
Only นะครับ
ครับร้านนี้เราอยู่ถนนที่มีบาร์คาเฟ่เยอะแยะมากมาย แล้วก็พวก art gallery gallery นะครับนี่นะครับ เพื่อนแนะนำมาว่าใครจะมากินชีสเค้กต้องมาร้านนี้นะครับ Princess Cheesecake น่ากินมาก ราคาก็ไม่ถูกนะ แต่ว่ามันดูดีเลยเราจะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ Signature one ก่อนนะครับไอตัว German fig นะครับ เนื้อแน่นดีอะแต่มันจืดมาก ก็อร่อยอยู่ แต่ยังสู้ที่นิวยอร์กไม่ได้เนาะยังเฉยๆ ลองไอตัว Citron Tart ดูนะครับสไตล์ฝรั่งเศส อืม This one very good ก็โอเคนะ แต่ไม่ได้ถึงกับว้าวอะไรเงี้ย ใคร berlin ใครมา berlin แล้วไม่อยากไปแบบที่ tourist tourist มากๆ มาแถวนี้เนาะมันดีงาม local เยอะ ผับบาร์อลังการงานเวอร์ แล้วแบบมันเป็นแบบแหล่งฮิปสเตอร์อะคน berlin มัน hip hip อยู่แล้วเนาะแถวนี้มันก็จะแบบเป็น hip ที่แบบ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่กลางมากอะเออ ก็โอเครับได้แล้วก็เก๋ๆอยู่ เพราะว่าถ้าไปแหล่งแบบนอยเคิร์นไปอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบมันจะกลางมากเออ มันจะแบบเอ็ดดี้ก็รับไม่ได้นะคะ สวยขนาดไหนถึงแบบว่ามีผู้ชายกางร่มให้อย่างเงี้ย สวยมากอะพูดเลย เซียลอนโซเวสปาร์คมิสซิลิเคนตายแล้ว berlin มันโรแมนติกมากเลยอ่ะตอนเนี้ย เดินตอนนี้ขณะที่เอ็ดเดินอยู่นะคะ แฟนก็กำลังกางร่มให้เอ็ดดี้หญิงสาวผู้มีร่างกายตัวเล็กมากนะคะ เดินและนี่กำลังเดินข้าม Tower Island นะคะ สวยงาม มันโรแมนติกมาก แต่ในความเป็นจริงคือแม่งหนาวมากนะ นี้อยู่ Friedrichstraße นะครับ ก็เป็นแหล่ง High Street Shopping เก๋ๆอีกที่หนึ่งที่ไม่ tourist จ๋ามากนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลย ถ้าใครที่ไม่ชอบแบบว่า แหล่งที่เป็น tourist มากๆ แต่ว่าสิ่งไอถนนที่ปังที่สุดก็คือ Ku'damm นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็โอเคเป็น alternative เนาะของเพื่อนๆ ที่แบบว่ามาเดินมุงช่วง museum แล้วแบบว่าอยากจะมาเดินช้อปปิ้งที่เป็น high street ก็มาเส้นนี้ได้นะครับ อยู่ตรง Mitte เลย นี่มาลงสถานีนี้นะครับ Französische Straße นะครับ ก็จะมีแกลเลอรี่ลาฟาเยตอยู่แถวนี้ด้วย Chinese Omakase tonight. นี่นะครับ เป็น starter แรกนะครับ เขาทำน่ารักมากอ่ะ มันมีแบบให้เห็นไหมครับ มันมีเหมือนองค์ประกอบเยอะมาก เขาก็จะให้แนะนำกินตามหมายเลขเลยนะครับ สมมุติหมายเลขหนึ่ง มันเป็น Purslane Purslane Flat Boil and lightly marinated in vinegar broth ก็คือไอ้ผักอันเนี้ยครับ อืม น่ากินเลยสองต่อแต่น่ากินมากๆ นี่ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ตื่นมาแล้ว คือตอนนี้number ที่เยอรมันก็อันตรายเลย ก็เราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เอ็ดจะพาไปเที่ยวแหล่งที่เป็น hipster district ใน berlin นะครับ ระบบ U-Bahn ของที่ berlin นะครับ หรือว่า Public Transportation ที่เนี่ยดีมากนะครับ ใครจะมาก็ใช้แอปสีเหลืองๆนะครับของ บี จี วี นะครับ มันก็ดีมาก แล้วก็ซื้อเป็นตั๋ววันเลยก็ได้ครับ ประมาณ แปดจุดหก ยูโรครับ ไปได้จนถึงสุดสิ้นสุดวันของวันนี้ครับ พังโก้นะครับ จะเดินไปตรงตลาดนัดเป็น Saturday Fresh Market นะครับ อยู่ตรงโควิดพลัสนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูไว้ด้วย ก็concierge ที่โรงแรมเขาแนะนำมา เอ็ดบอกว่าเอ็ดมาเที่ยว berlin หลายครั้งแล้ว แล้วก็สถานที่ที่เป็น tourist tourist ไปมาหมดแล้วนะครับ จะลองสถานที่ใหม่ๆดูที่แบบว่าเป็น unseen สำหรับคนที่อยู่ที่นี่จริงๆเนาะ ก็จะลองไปดูว่ามันจะประมาณยังไงเนาะ จะบอกว่า vegan food ที่เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่แบบฮิตฮอตมากเลย เดินมาสามร้านเห็นมาสามร้านแล้วเนี่ยว่าเป็นร้านอาหารวีแกนเนาะ รู้ละว่าทำไมยอดมันสูงขนาดนี้ คนแบบไม่มีความแบบ ไม่มีความ distancing แล้วก็ไม่มีความกลัวอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เออนะ ก็เดี๋ยวเอสจะใส่หน้ากากแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวพูดอาจจะไม่รู้เรื่องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงตลาดนัดตรงนี้นะ ชีสแบบกลิ่นแรงเหม็นมาก เออมีหน้ากากขายที่คาดผมที่คาดผมของแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เขาแบบเหมือนผลิตเองเนาะ ก็น่าสนใจดีเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยอะผักผลไม้ออร์แกนิกขายด้วยนะครับ ดูคนขายก็แซ่บอยู่นะ กันนี้มาแหละ น่ารักมากแต่ราคาไม่ถูกนะครับ สิบสอง ยูโร ต่อเขาเหลือ สิบ ยูโรเขาไม่ให้เขาบอกเขาเป็น artist ก็แบบเออโอเคได้ อู้อ๋อมา try gin tonic พ่อค้าก็ สรุปนะครับ ใครที่มาเที่ยว berlin ในช่วงของวันเสาร์นะ เอ็ดแนะนำให้มาตลาดนี้มันมีของแบบของที่แบบ artist เขาทำขายเก๋ๆมากนี่ได้มาสมาใหม่นะครับ รูปหมี หมี polar bear นะครับ ก็น่ารักมากเลย แล้วก็ได้จินมาสองขวด อันนี้จินดอกกุหลาบนะครับ ที่ทำมาจากเขาทำเองนะครับ มาจากดอกกุหลาบแล้วก็ลาเวนเดอร์ และอันนี้ special มาก เพราะมันเป็นดอกอัญชันที่ imported มาจากไทยแลนด์เอ็ดดี้ก็เลยแบบ เออโอเคงั้น อันนี้ก็คือ buy แน่นอนนะ ก็ชิมมาแล้วสองอันก็รสชาติดีมาก ก็เขาบอกว่าถ้าใส่กรดเข้าไปก็คือเหมือนบีบน้ำมะนาวเข้าไปมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงด้วยเนาะก็ตลาดนี้นะครับโควิดผัดใครมา berlin ก็ลองมาดูนะ มันเก๋มากนะครับนะครับ berlin มันจะเป็นประมาณเนี้ย มันไม่ได้มีแบบจุดที่แบบโอเคสวยปังเป๊ะปังมันก็จะประมาณแบบเนี่ยบ้านมันก็จะเป็นตึกที่แบบค่อนข้างจะแบบ new renovated เนาะเพราะช่วงหลังสงครามโลกที่ที่สองสมัยนั้น เขาก็เหมือนในยุโรปเนี่ยเศรษฐกิจแย่มากเลยนะครับ เพราะมันหลังสงครามเนาะเขาก็เริ่มสร้างแบบตึกใหม่ๆนะครับ ตึกส่วนมากก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ คือเป็นโซเวียตสไตล์ที่แบบสร้างขึ้นหลังจากสงครามมันจะอุบาทว์อุบาทว์หน่อย แต่ว่าก็ทำยังไงได้แหละเนาะเขาก็ต้องรีบสร้างนะครับ เพราะว่าคนจะได้มีที่อยู่อาศัยเนาะมันก็จะประมาณนี้แต่อันนี้ยังไม่ได้แย่นะ แถวนี้ถือว่าตึกสวยแล้วปกติตึกในเยอรมันมันจะค่อนข้างตึกใน berlin มันจะค่อนข้างแบบหน้าตาอุบาทว์อุบาทว์นิดนึงเนาะเป็นการลองทานอาหารเนปาลครั้งแรกของเอ็ดเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองว่าอร่อยขนาดไหนนะก็ น่ากินเลยทีเดียว รสชาติดีนะครับถั่วถั่วผักผักแล้วก็ซอสเนี่ยมันเป็นมีซอสมะเขือแล้วก็ซอส สเต๊ะนะ แต่ซอสมะเขือจะใสๆนิดนึงเนาะก็โอเคอร่อยดีครับ ดีนะไม่สั่งมาเยอะ นี่คือแบบ main dish แล้วเดี๋ยวเราต้องไป fine dining กันตอนเย็นอีกทีหนึ่งก็คือเรียกว่า chicken thali นะครับเขาบอกว่ามันเป็นแบบ typical อาหารประจำชาติของเขานะ ก็น่ากินมากแต่มันโคตรใหญ่เลยอะ ลองกินแล้วนะครับ มันจะมีความเป็นแบบว่าขมิ้นขมิ้นเหมือนคล้ายๆกับแกงอินเดียเลยนะครับ แล้วก็มากับผักขม โยเกิร์ต dip นะครับ ผักสลัด แล้วก็ เหมือนเป็นมันฝรั่งนะครับ แล้วก็lentil soup อร่อย อร่อยดีครับเลิศเลยอ่ะ Kulturbrauerei นะครับ มันเป็นเหมือน Farmer Market อ่ะ เออ นี่นะครับ อุ๊ย ข้างในคือดีงามมากอะ แต่ว่า ช่วงนี้น่าจะปิดนะ เพราะว่าดูดิ มันไม่มีอะไรเปิดเลยเนาะ เวลามาเที่ยวก็หาความรู้ใส่ตัวเองด้วยนะครับ นี่ Reunification นะครับ สาม ตุลา หนึ่งเก้าเก้า โชว์นะครับ นี่นะครับเป็น costume ของวันนี้นะครับ ก็จะไปร้านอาหาร สอง ดาวนะครับ ชื่อร้าน Howard เป็น National Institution ด้วยนะครับ ของอาหารของเมือง berlin นะครับ ก็ชุดนี้สั่งจากอินเทอร์เน็ตนะครับ Korean Fashion คุณภาพมันไม่ค่อยดีหรอก แต่ว่าฉัน taste ดีก็เลยแต่งตัวออกมาแพงนะครับ แล้วก็ Wallet Unchained แต่ว่าใส่มุกให้ไปให้ดูเป็นกระเป๋าร้อยล้านเนาะ เข็มขัด Versace แล้วก็บูทของ Lanvin นะครับ แค่นี้เองเรียบๆร้านจะอยู่ในนอยเคิร์นนะครับ Howard Two Michelin นะครับ The soup that's serving in the glass not gonna broken, right? <laughs> เชฟมันต้องเก่งขนาดไหน โอเค I will try. เชฟมันต้องเก่งขนาดไหนมันถึงย่างไอ้รากไม้สลาเหล็กเนี่ย ให้รสชาติเหมือนหมูย่าง คือมันอร่อยมาก มันแบบ it reminded me of my childhood. กลับมาดื่มแชมเปญตอนกลางคืนนะคะ Time from Sha High Sec. ร้านนี้นะครับฮอตที่สุดใน berlin ตอนนี้ช้อนทองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอพาเที่ยวกรุง berlin ในฤดูใบไม้ร่วงของเอ็ดนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ แล้วก็ได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครชอบคลิปประมาณนี้ฝากติดตามช่องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ตามเอ็ดได้บน ไอ จี ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกัน Eddy Voyage สามหกห้า นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ